สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เรามาคุยเรื่องครอบครัวกับการเงิน จากพระธรรม1ทิโมธีบทที่6ข้อที่7ถึงข้อที่10
พระธรรม1ทิโมธีบทที่6 ข้อ7ถึง10 เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใด เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้ฉันนั้น แต่ถ้าเรามีอาหารและเสื้อผ้า ก็ให้เราพอใจด้วยของเหล่านั้นเถิด ส่วนคนเหล่านั้นที่อยากร่ำรวย ก็ตกอยู่ในข่ายของความเย้ายวน และติดบ่วงแล้ว และในความปรารถนานานาที่ไร้ความคิด และเป็นภัยแก่ตัว ซึ่งทำให้คนเราถึงต้องความพินาศเสื่อมสูญไป ด้วยว่าการรักเงินทองนั้น เป็นมูลรากแห่งความชั่วทั้งมวล และเพราะความโลภนี่แหละ จึงทำให้บางคนห่างไกลจากความเชื่อ และตรอมตรมด้วยความทุกข์
เมื่อเราพูดถึงเรื่องการเงินกับครอบครัวหรือครอบครัวกับการเงิน สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจอันดับแรกคือทัศนะความคิดเกี่ยวเรื่องการเงิน เราควรจะเป็นอย่างไร ถ้าทัศนะเราผิดก็มีผลต่อชีวิตของครอบครัว แต่ถ้าทัศนะถูกต้อง ก็มีผลทำให้ครอบครัวมั่นคง อันนี้คือสิ่งที่เป็นจริง นั้นอาจารย์เปาโลจึงให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องของการมีทัศนะความคิดเกี่ยวกับการเงินไว้ดังที่ได้อ่านไปนะครับสิ่งแรกเลยเปาโลให้ทัศนะความคิดว่าเงินเป็นสิ่งจำเป็น แต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เหมือนกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นสิ่งจำเป็น แต่ก็ไม่สำคัญที่สุดในชีวิต ตัวอย่างเช่นบ้านเป็นสิ่งจำเป็น แต่ไม่มีบ้านก็ไม่แปลความว่า เราจะทำอะไรไม่ได้ นะรถมีความจำเป็น แต่ก็ไม่แปลความว่าไม่มีรถ ทำอะไรไม่ได้ นะครับนั่นคือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจถ้าเรามีทัศนะความคิดในเรื่องการเงินไม่เข้าใจชัดเจนปั๊บเนี่ยมันมีผลต่อครอบครัวของเราอย่างแน่นอน ฉะนั้นเปาโลว่าอันดับแรกคือเงินไม่ใช่สิ่งที่ สำคัญที่สุดในชีวิตมันอาจมีความจำเป็นแต่ไม่สำคัญถ้าเราให้ความสำคัญว่าเงินเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดชีวิต นะครับเราอาจจะได้เงินมาแต่เราอาจจะเสียครอบครัว เราอาจจะได้เงินมาเราอาจจะเสียลูก เราอาจจะได้เงินมาเราอาจจะเสียภรรยาหรือสามี ซึ่งก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำนั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ทัศนะความคิดแรกคือว่าเงินเป็นสิ่งจำเป็นแต่ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ดังนั้นเมื่อเงินเป็นสิ่งจำเป็นแต่ว่าไม่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตโดยเหตุผลนี้เปาโลจึงแนะนำว่าอย่ารักเงิน อย่าหลงเงิน นะ คือมีไม่เป็นไร มีเงินมากๆมีเงินที่เยอะไม่ได้เสียหายอะไรไม่เป็นความผิดอะไร นะครับเราควรจะมีและเอามาใช้ให้มันถูกต้องแต่ว่าอย่ารักอย่าหลง รักหลงแปลความว่าอะไรหนึ่งและให้ความสำคัญกับคนจนกระทั่งสำคัญกว่าชีวิต หลายคนยอมตายเพื่อเงิน แทนที่จะยอมตายเพื่อครอบครัว นะ หลายเงินเพราะเห็นแก่เงินเพียงนิดหน่อย แต่กลับนำมาซึ่งความเสียหายมากมาย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้มองเห็นภาพว่าการรักการหลงคือว่าเราเหมือนกับการบูชา นะฮะการบูชา แล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าขาดเงินปั๊บเนี่ยชีวิตจะขาดใจอันนี้เรียกรักเรียกหลง ถ้าพูดง่ายๆเหมือนเรา รักกับแฟนหลงแฟนอะไรต่างๆพวกนี้นะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นขาดเธอเหมือนขาดใจ นะฮะ ไม่เห็นหน้าเธอกินข้าวไม่ลงคออะไรต่างๆพวกนี้ ถ้าออกมารูปแบบนั้นถ้าเรามีท่าทีชีวิตเราแบบนั้นต่อเงินเนี่ย กำลังแปลความว่าชีวิตเราเริ่มมีปัญหาเพราะเราจะไม่ให้ความสำคัญกับคนในบ้านเราจะไม่ให้ความสำคัญคนในครอบครัวเราจะไม่ให้ความสำคัญกับสามีหรือภรรยาเราจะไม่ให้ความสำคัญกับลูก นะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาเมื่อเราหลงในเงิน และเปาโลว่าการหลงเงินรักเงินเป็นรากเหง้าแห่งความชั่ว ทำไมเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วเพราะว่าเรายินดีทำทุกอย่างเพื่อจะได้เงินได้มาซึ่งเงิน แม้ว่ารู้ว่าผิดกฎหมาย เรายังยินดีทำ ถ้าไม่ถูกจับก็แล้วไป แต่ถ้าถูกจับล่ะ นะอะไรจะเกิดขึ้น นั้นส่วนใหญ่คนไม่คิดว่าจะถูกจับนะ ที่ยอมทำผิดทั้งหลายแหล่เนี่ยเพราะมีความมั่นใจว่าจะไม่ถูกจับจะไม่มีใครจับได้ แต่พอถูกจับได้แล้วก็เสียใจ ที่คิดสั้นไป นั่นคือสิ่งที่อยากจะหนุนใจให้มองเห็นว่าเมื่อเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดชีวิตเป็นเพียงแค่ มีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรมีก็ดีนะไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหาถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะไม่รักไม่หลงมันแต่เมื่อไหร่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราจะหลงมันเราจะรักมันและเราจะยอมอุทิศชีวิตของเราให้กับมัน ให้สามทัศนะที่สามคือว่า พอใจกับเงินที่เรามีอยู่ แปลความว่าอะไรแปลความว่า มีเท่าไหร่ให้พึงพอใจกับสิ่งที่มี จะเอา ของที่เรามีไปเปรียบเทียบกับของอีกคนหนึ่ง ถ้าเราบอกว่าเรามี10 บาท แต่เราเหลือบซ้ายไปเห็นคนที่มี50 บาท เราอยากจะมีเหมือนเขา เหลือบขวามาเจอคนที่มี100 บาท เราอยากจะมีเท่าเขา ถ้ามีอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะพลาด กับการเดินทางของชีวิตและทำให้ครอบครัวเสียหายแต่ถ้าคนไม่รักเงินก็จะมีความรู้สึกว่าเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีเท่านี้ ถ้าคิดจะมองจริงมองคนที่มีน้อยกว่า หรือคนที่ไม่มีเลย ถ้าคนที่ไม่มีเลยเขายังสามารถอยู่ได้ เราซึ่งมีมากกว่าเขาทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ อันนี้เมื่อพองทุง ทัศนะความคิดนั่นก็สิ่งแรกเลยที่ ครอบครัวเราจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงก็คือทัศนคติเกี่ยวเรื่องการเงินถ้าทัศนคติของเราถูกต้องครอบครัวจะมั่นคง แต่ถ้าทัศนคติเราเรื่องของการเงินผิดพลาด ชีวิตครอบครัวอาจจะไม่มั่นคงมีสิทธิ์ในการล้มเหลวเพราะว่าเราจะให้เงินสำคัญกว่าชีวิตแปลความว่าเราจะให้เงินสำคัญกว่าครอบครัวด้วย ให้เราร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาคุณพระเจ้าที่เมืองหลายเจ้าอวยพรนะครับหลายเรียนรู้จักการที่จะมีเงินใช้เงิน และก็ไม่รักเงินในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ระหว่างความสบายกายและความสบายใจ ท่านปรารถนาสิ่งใดมากกว่ากัน เพราะเหตุใด
ข้อคิดประจำนี้นะครับ เงินทองสามารถซื้อความสะดวกสบายกาย แต่ไม่สามารถซื้อความสุขสบายใจ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ